ห้องไอพี่น้องทางในประเทศก็ออกมา,าย่องย่อสมเสยพักรัดไอพี่น้องเย้ยเพราะว่าพักรัดสลัดสองใสหลาย <Wow. S 1> เฮ็ดไ้พี่น้องได้ม่วนซื่นโฮเซลเรียนคิวกันเป็นแถวใส่น้ำมุกน้ำมันะนะพี่น้องเย้ยอยากให้พี่น้องออกมาสมเซยพวกพักรัดสลัดสองใสไอพี่น้องเย้ยจนเฮ็ดห้พี่น้องเป่าซนได้เรียนแถว ใส่น้ำมันเออบางที่ก็ยังต้มีน้ำมันใส่ก็ย้อนพักลัดได้พี่น้องเป็นผู้ที่นำพาอันสลากสองพวกกวงกินบ้านกินเมียงเลยว่าลูกของเขาหรือว่าผัวโตเขาเองหันมาคอมเมนต์อลูกอิกาลีอีน้าหม,มาอีคายซาดมันมันบบได้ซ้อยหยังมันบบได้ส้อยหยังพวกเจ้าที่มาเบ้าแบบ้กับคอยคอ,อมเมนต์เด็กน้อยอันซิบอันหากระเกิดไหมที่จะบฮู้หูอย่างเลย คอมเมนคนแบบนั้นพวกเจ้าต้องเอาเหตุและผลมามาต่อต้านกับค่อยว่าเอออันนี้ข้อใดไที่ค่อยเบ้าผิดพวกเจ้าอย่าเอาคาําว่าว่าอันบบได้คือเบ้าคือคนบบได้เฮียนหลายที่แบบว่ามาคอมเมนต์อย่างที่มันเบิ่งให้พวกเจ้าว่าพวกเจ้าบนหน้าบวสมควรที่จะได้เป็นผู้นําพวกเจ้าบวสมควรที่จะได้เป็นผู้นําในคําบอกคําจาาพวกเจ้าหัน พกเจ้าต้องเอาเหตุเลยผลข้อเบ้าอันใดบาบตึกต้องอันใดก็อยอเบ้ามาหลายแนวด้เห็นอกก็อเบ้ามาหลายแนวบอกอันเรื่องสัรชาติโบขจีนบคขายนะอันคายวัดพูจัมปะซักโบขันให้เขาอันยุอัตตะเปื่อหันให้เขาสัมปทานบอกเงินบอกคำขามาคุดค้นบอันใดบนแม่นให้เขามาตัดไม้แก้ออกไปทื่นๆื่มาตัวย่ง พวกเจ้าบมเมนว่มาพวกเจ้าจะมาดาบมาว่าอลูกอีห้ามันบมเมนควคมจริงอีคายซาดอีหน้าหมาลูกอีกะรี่อันนั้นบมเมนคําบอกของผู้ใหญ่บมเมนของคําบอกของคนที่เป็นผู้นําถ้าคนเป็นผู้นํานะเขาที่เอาเขาที่เอาหลักการมามาโชว์มาให้เห็นว่าอันนี้เขาว่ามันผิดมันบดถึกต้องบมเมนแต่ทีมาคอมเมนต์มามันบดถึกต้องบมเมนควคมจริงอันได้นโมเมนควคมจริง อันให้โมเมนควคมจริงพวกเจ้าต้องเอาหลักฐานมาทาอันนี้เขาเมนปักเป่าเห็นบ่กขนาดเขาเม้าปักเป่าซื่อคนกันยังมาคอมเมนต์เห็นดีน้าบักหลาหลาอันพวกเจ้ามีหลักฐานกับบุมมีคนเขาข้างอันคนที่เขาข้างกับพวกเจ้าหันอันพวกสเตกแดกห้าน้ำกัดหันอันพวกที่กิ่นน้ำกันหันมาคอมเมนตนะ์น่ะมาคอมเมนต์นี่โบสร้างสรรค์้า น่อยบุสมที่เป็นผู้นำจักหน่อยบุสมผูกเป็นผู้นำที่มียศใหญ่จักหน่อยอยากจะถามมาด่าวันทิพอยู่ในบ้านซื้อมาบ่าห,หัดหัดไส้สมองหลายๆหัดไส้สมองหลายๆค่อยโง่เล้วแต่ค่อยกะเปลี่ยนประชาชนเขาบ่แม่นผู้นำค่อยกบเปลี่ยนประชาชนค่อยโง่แต่ว่าพวกเจ้าเป็นผู้นำ พวกเจ้าต้องมีความคิดหลายก็นั่นหรือพวกเจ้าหรือว่าพวกเจ้าก็เอาข้าไปรลดว่าอีนี่มันเป้าผมมินความจริงเอาพวกค่อยมีหลักฐานเอาให้มันหู้เห็นกันไปโลดอันโมองอันแห่โม่งเงินโมออ่มคำนะเป็นป้าสง,งวนหรือว่าอีหยางกระยาที่ให้จินเขาประสามพราณเออค่อยสนใจเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเขาบอกว่า,วาอัน เรื่องเคลื่อนไฟฟ้าเรื่องเคลื่อนไผฟ้านะเขาบอกว่าอประเทศลาวนะอันคนลงอันคนลงทุนประเทศลาวเขาบ่มีเงินเขาบ่มีเงินลงบ่มีเงินมาเฮ็ดก็เลยยกให้คนประเทศอื่นเฮ็ดพวกเจ้าบอกแบบคนงงถ้าเปลี่ยนแบบนั้นจะมีรัฐบาลไปให้ยังพวกเจ้าจะมีรัฐบาลไปให้ยังรัฐบาลไปกู้เงินยืมเขามาแม่มาสร้างนะเคลื่อนนะ ผลิตไฟฟ้าขายส่งออกให้เขาป,ประเทศตัวเองบ่เป็นนี่ปะนี่หรอกประเทศตัวเองสิบบเป็นนี่ปะนั่นหรอกแล้วเงินที่ไปขอเขามาห่นนะเงินที่ไปขอที่เขาออกมาส้อยหะน,นะให้ไปส้อยแบบอันพวกยูจีว่ามั่งกันดา่นนานเะลือกสนบดฮ่นะเงินพวกนั่นอะไปสร้างรงเรียนไม่ไปสร้างรงหมอซุกซาาให้เขาแหมค่อยว่าความจริงว่ะ อันก็ก็เอามาเบ้าความจริงนี่โอ้ยมันบ้าอีพีบ้าอีบหู้ยังอีเสียเส้นโดยอันนี้ค่อยต้องครอบใจพวกเจ้าเด้อมันเฮ็ดให้ค่อยมันเฮ็ดได้ค่อยรู้สึกแบบว่าเอออันค่อยที่ผ่านมาค่อยกับค่อยกับคิดชึกตลอดเฮ็ดได้ค่อยบ่กเคยคิดผิดเนาะถ้าพวกเจ้ามีคาโต้แย้งกับค่อยน่ะค่อยอาจจะคิดว่าค่อยหรือว่าค่อยเบ่าพิดค่อยอาจจะคิดจังซีไดค่อยกับเบิ่งแบบอุ มันบพิษ่ะอีเซเส้นอีพีบ้าเอออันชุดเจ้าดีหลายดีหลายแต่กับผมบ่ะอันนั่งนั่งมาเบ้งคอยเบ้าเนี่ยนั่งมาเบ้งคอยเบ้าเนี่ยอันอันผู้นำฮะบางคนฮะแกไปบ่าประเทศลาวกำลังจะแตกว่ะทุกคน อันนี้คือสาละานะพูดจริงๆนะใครที่เป็นคนลาวที่ปัดผ่านมาเจอช่วยหน่อยช่วยอธิบายช่วยบอกผมหน่อยว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ประเทศลาวมันเป็นยังไงบ้างเว้ยก็คืออย่างนี้เลยผมมีการทําธุรกิจและกันแฟนผมมาทําธุรกิจอยู่ที่ประเทศลาวตั้งแต่ที่เงินลาวเลทประมาณสักห0ร้ต้นละกันห0รต้นมาทั้งทั้งเกือบทั้งปีอะ่ะ ก็คือ630 40 50 60ากเนาะก็จะขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้ซึ่งก็ศึกษาข่าวมาอยู่บ้างว่าทางรัฐบาลทางประเทศลาวอะไรก็จะพยายามกดให้เหลทเงินมันดีขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าล่าสุดหนึ่งเดือนที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เลยหนึ่งเดือนที่เพิ่งผ่านมาก็คือว่าเลทเงินลาวอะครับพุ่งขึ้นมา670ต่อ1บาท670ิบกีบแล้วภายในวันต่อวันอะขึ้น,ข,นขึ้นเช้าเทีย่ยงเย็นเช้าเทีย่ยงเย็นพุ่งขึ้นมาเป็น67580 90 จ็ดร้อยเจ็ดร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบห้าเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยสามสิบภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนคือมันพุ่งกระโจนหกห้าเกินไปถ้าเปรียบเป็นเงินไทยอ่ะก็คือหนึ่งดอลลาร์ต่อสามสิบสี่บาทถึงสามสิบหกบาทเป็นแบบนี้มาหลายปีมากๆใช่ปะมันจะอยู่ประมาณเนี้ยบวกลบไม่เกินบาทสองบาทใช่ไหมครับแต่ว่าของเราอ่ะมันพุ่งขึ้นมาจากหกร้อยหกสิบเป็นเจ็ดร้อยสามสิบเนี้ยเกือบร้อยอ่ะมันเยอะมากแล้วตอนเนี้ย ในในที่ไม่ใช่ในนครหลวงอะอย่างเช่นปากเซหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขารับแรกกันที่750แร้อด้วยหนึ่งบาทได้750กีบคือมันมีผลตรงที่ว่าผมอะมีธุรกิจที่ประเทศลาวแฟนผมมาขายของอยู่ที่ประเทศลาวเราได้เงินกลีบมาเราก็ต้องมาเอาเป็นเงินไทยเพราะเราเป็นคนไทยใช่ปะ่ะแล้วการที่เราขายของในของชิ้นเดิมราคาเท่าเดิมแต่ตอนมาแรกเป็นเงินไทยมันน้อยกว่าเดิมเว้ยเพราะว่าจาก660เป็น750มันหายไปเยอะมาก นึกออกปะผมเลยอยากรู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศลาวมันมีสถานการณ์อะไรคือเท่าที่ติดตามมาประเทศจีนอ่ะกําลังเข้ามาแบบลุกหนักมากที่ประเทศลาวอ่ะมันมันเลยไม่รู้เว้ยว่าสถานการณ์ภายในตอนนี้เป็นยังไงมีใครรู้อ่ะฟื้นนะถ้ามันขึ้นไปเป็นหลักพันอย่างเงี้ยสมมติว่าเงินลาวเงินรัฐบาลลาวมีอยู่พันล้าน ซึ่ง1000ล้านสมมติว่าแลกได้10ล้านบาทไทยแต่ถ้าในอนาคตไม่ทําอะไรเลยอ่ะแล้วเงินมันเฟอ้อขึ้นเรื่อยๆในพันล้านของเราอาจจะเหลือแค่1ล้านบาทไทยนึกออกปะหมายควาว่าลาวอ่ะจะเงินลาวจะติดลบตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตอนนี้เป็นหนี้อยู่ด้วยก็จะใช้หนี้ไม่ได้ด้วยอะไรพี่น้องทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์มาบอกมะนาวด้วยนะคะมะนาวก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจในสปปลาว ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าวิกฤตหนะักจะอยู่หรือจะไปสวัสดีนะคะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานแชนแนลฝากกดเลิฟก,กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวด้วยนะคะมีความคิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์บอกมะนาวด้วยนะคะจะอยู่หรือจะไปในค่างเงินกกิบที่ร่วงหนักแบบนี้สวัสดีค่ะ